เขายังไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ยังเลยครับจะให้ทำงานต่อครับ
ขังไว้ก่อน
พาไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วครับท่าน
เปล่า ขังที่นี่แหละ
ทำแบบนี้ได้เลยครับมันผิดระเบียบนะครับท่าน
เฮ้ยท่านสั่งก็ทำไปเถอะที่นี่ผู้การเป็นคนกำหนดระเบียบเข้าใจไหมดาบ
ขังไว้ก่อน
ครับท่าน
ไปดาบ เอาตัวมันมา
ครับ ปลดกุญแจออกแล้วซัดผมเลยนะพี่ปืนอยู่ด้านหลัง
อย่านะผู้กอง เดินมาข้างใน เดิน ไม่ต้องหันมามอง
พี่วัด ออกไปทางนี้เลยนะพี่ปลอดคนแน่นอน
เออขอบใจมากนะแกโอเคใช่ไหม
ผมโอเคพี่ เอาตัวรอดได้พี่วัดรีบไปเถอะ
ตอนนี้ผู้การวันชัยห่างเริ่มออกแล้วไม่รู้ว่าทำงานให้ใครแกช่วยสืบให้ด้วย
ได้พี่ผมจะสืบให้
โอเค
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวลืมเลย
เฮ้ยขอบใจมาก ไปละ
ระวังตัวด้วยนะพี่
โอ๊ย อีกไกลไหมเนี่ยขาฉันจะหลุดแล้วนะ
เดินไปอีกหน่อยก็น่าถึงหมู่บ้านแล้ว
หาอะไรกินก่อนไม่ได้หรอ
ได้สิ มาถึงนี่แล้วไม่ต้องรีบแล้วไป
แป๊บนึงนาย ดาบวัดโทรมา ฮัลโหลดาบวัด
โอลิฟ ปลอดภัยไหม
ค่ะฉันปลอดภัยดี
ขอพูดกันเหนือหน่อย
ได้ค่ะ ดาบวัดอยากคุยกับนายอะ
ว่าไงลุง
อยู่ไหนเนี่ย
ผมมาเก็บตัวที่บ้านแม่ เดี๋ยวส่ง location ไปให้
โอเค ฉันรีบตามไป
ได้ลุง อ่ะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ
หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไป
ขาก็จะหลุด
BUGABOOINTER